ที่นี่ช่อง YouTube ของบุญส่งฟาร์ม สวัสดีครับกระผมอยู่หมู่ที่หนึ่งตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอ ข้อกฎหมายที่น่ารู้นะครับ ข้อกฎหมายที่น่ารู้ก็คือในเรื่องของการสมรสนะครับ การสมรสนั้นมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนนั้นจะต้องอามีเขาเรียกว่ามีคู่ครองกันนะครับในเมื่อมีคู่ครองกันนั้นก็ในเรื่องของการเขาเรียกว่าสู่ขอการตามประเพณีบ้างนะครับนะหรือรักกันนะก็อยู่ไปด้วยกันก่อนนะก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะแต่งงานก็มีกันมากมายเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงข้อกฎหมายนะครับนะเกี่ยวกับการสมรสนะครับ การสมรสนั้นนะครับนะเป็นข้อกฎหมาย ซึ่งเป็นกฎหมายที่น่ารู้ครับนะทุกคนนั้นก็น่าจะนะครับนะศึกษาหาความรู้เอาไว้นะครับนะเพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองนะครับ การสมรสจะมีผลสมบูรณ์ตามกฎหมาย ต่อเมื่อได้ทำการจดทะเบียนสมรสที่อำเภอต่อหน้านายทะเบียน เพียงแต่การจดการจัดงานพิธีแต่งงานโดยไม่ไปจดทะเบียนสมรสไม่มีผลใดๆในทางกฎหมายครับ สอง ผู้ที่จะทำการสมรสนั้น กฎหมายบัญญัติว่าต้องมีอายุครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ทั้งชายและหญิงครับ สาม หากอายุไม่มีเอ่อไม่ถึง ยี่สิบ ปีจะต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดา หรือผู้ปกครองก่อน สี่ การสมรสจะตกเป็นโมฆะไม่มีผลทางกฎหมาย ถ้านะครับวงเล็บหนึ่งชายหรือหญิงเป็นบุคคลวิกลจริต หรือบุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ วงเล็บสองชายหรือหญิงเป็นญาติสืบสายหิต สืบสายโลหิตหรือเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดาหรือร่วมแต่บิดาหรือมารดา วงเล็บสาม การสมรสที่ชายหญิง ไม่ยินยอมเป็นสามีภรรยากันคือมิ ได้มีเจตนา ในการสมรสแต่ ทำการสมรส ที่ เพื่อวัตถุประสงค์อื่น สี่ เป็นสามีภรรยาของบุคคลอื่น อันนี้คือข้อกฎหมายครับต่อมานะครับข้อดีของ การจดทะเบียนสมรสครับ หนึ่ง สามีหรือ ภรรยาจะ ไปจดทะเบียนสมรส อีกไม่ได้หากสมรส ครั้งหลังมี ไม่มีผลในทางกฎหมายครับก็หมายความว่าถ้าจดทะเบียนสมรสซ้อน นะถ้าจด ครั้งหลังนะครับนะก็ถือว่า ไม่มีผลในเรื่องของข้อกฎหมายครับ คือว่าง่ายๆก็คือในเรื่องของการ ฟ้องร้องอะไรก็ไม่มีผลในเรื่องของข้อกฎหมายครับ สอง ทรัพย์สินที่มี ขึ้นในขณะสมรส เป็น สินสมรสซึ่งสามีภรรยา จัดการร่วมกันได้ก็เหมือนกับเหมือนเอ่อก็หมายความว่าการใช้สอยการ ใช้ทรัพย์นะฮะที่ร่วมกันหาหามาได้นั้นก็ถือว่าหา ใช้ใส่ใช้ เขาเรียกว่าใช้สอยนะครับนะร่วมกันได้นะครับ สาม ถือเป็นสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมาย สี่ สามีภรรยาทำความผิด ฐานลักทรัพย์ยักยอกฉ้อโกงของคู่สมรส ไม่ต้องรับโทษนะครับก็หมายความว่า ไม่มีผิดนั่นเองไม่ต้องรับผิดนะครับเพราะว่า ถือว่า สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันแล้วนั้นก็ถือว่าเป็นบุคคล เขาเรียกว่าบุคคลคนเดียวกันนะครับ ซึ่งอยู่ร่วมกัน ถือว่าทรัพย์สินนั้นก็เป็น ของ ของส่วนรวมของ สามีภรรยาในคู่นั้นนะครับ ห้านะครับนะ คู่สมรส สามารถฟ้องร้อง คดีแทน ได้หากคู่สมรสฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด นะครับนะตาย และสามารถเรียก ให้ผู้ ทำละเมิด ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ก็หมายความว่า ผัวหรือเมียนะครับคนหนึ่งคนใดตายอย่าง ยกตัวอย่างนะครับนะไปเกิดอุบัติเหตุ เขาขับรถมาชนตายนะครับ ไม่ว่าฝ่ายภรรยาหรือฝ่ายสามีเสียชีวิต ฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นก็สามารถที่จะฟ้องร้อง เรียก เขาเรียกว่าสินไหมทดแทนในเรื่องของเขาเรียกว่า คดีแพ่งนะครับในที่ผมเคยได้ออกไปนะครับนะ และอีกส่วนหนึ่งนั้นอาญานั้นก็หนีไม่พ้นนะครับนะถึง เพราะว่า อัยการเป็นโจทก์เราเป็นพยาน นะครับในเรื่องของ ฟ้องร้องกันนั่นก็มีโทษก็เรียกว่าอาญานั่นก็คือโทษจำคุก นะครับ หก บุตร ที่เกิดในขณะ สมรส มีฐานะเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย ของบิดาและมารดามีสิทธิ์ได้รับ มรดกในฐานะทายาท นั่นก็หมายความว่าบุตร จะมีกี่คนนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกที่ พ่อแม่หรือ พ่อแม่ตายทั้งหมดหรือ หรือพ่อแม่คนหนึ่งคนไหนตายถ้าเขาแบ่งทรัพย์สินให้นั่นก็มีสิทธิ์ได้กันทุกคน นะครับ นั่นคือเป็นทายาทชอบด้วยกฎหมายครับ เจ็ด คู่สมรสมีฐานะ ทายาทสามารถรับส่วนแบ่งจากกองมรดก ของคู่สมรส ที่ตายไป หมายความว่า ถ้าจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะครับผัวก็ดีเมียก็ดีตายไปคนใดคนหนึ่ง ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับกองมรดกของพ่อแม่หรือบิดามารดานะครับนะ ที่เขาแบ่งให้หรือไม่แบ่งถ้าเขาตาย กันทั้ง เขาเรียกว่าทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะครับพ่อแม่ของฝ่ายหญิงฝ่ายชาย ส่วน แต่ละคนนั่นก็มีสิทธิ์ที่จะรับกองมรดก นะครับนะ ของสามีหรือภรรยาที่ เสียชีวิตไป นั่นก็คือในเรื่องของ ได้รับ นะครับกองมรดกของฝ่ายสามีหรือภรรยาที่เสียชีวิตไปคือของพ่อของแม่นั่นเองนะครับ ครับนี่คือข้อกฎหมายที่น่ารู้วันนี้ครับนะผมก็ นำมาเสนอเพื่อที่เป็น ข้อคิด นะครับนะที่จะเพิ่มพูนในเรื่องของ ท่าน อยากจะได้ในเรื่องของความรู้เพื่อ นำไปนะครับนะ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของท่าน ในโอกาสต่อไปครับ ครับขอบคุณครับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับนะอย่าลืมนะครับนะกดกระดิ่ง subscribe ให้กับลุงบุญส่งด้วยนะครับนะเพราะว่า จะได้มีกำลังใจที่จะได้ ผลิตคลิป นะครับนะให้กับ ท่านท่าน ผู้ที่เป็น เอฟ ซี หรือเป็น ออยู่ส่วนไหนของ ประเทศไทยหรือส่วนไหนของ โลกนี้ก็แล้วกันนะครับนะถ้าหากว่า ได้ยินได้ฟังของลุงบุญส่งแล้วนะครับนะก็โปรดอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับวันนี้ผมขอขอจบไว้เพียงนี้ก่อนโอกาสต่อไปผมก็จะนำเสนอในสาระที่น่ารู้หรือท่าน อย่าลืมนะครับนะมีประสบการณ์หรือมีความรู้ดีๆก็มาบั่นแปลงให้บั่นแบ่งปันให้กับลุงบุญสวยด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ